คลิปนี้วิเคราะห์เวียดนามหรือเกาหลีใต้ทีมไหนโอกาสไปเล่นใน VNL สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับ TON Hu Hu นักติดตามข่าวกีฬารับผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยินสองห้าเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับพูดก็ไม่ได้ เราก็ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ภาษามือนะครับผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับผมไม่ได้ยินผมใช้อ่านปากทุกคนนะครับโอเคนะครับผมพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับ มีภาพกีฬาและอ่านข้อความไปด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดใจกดแชร์คลิป กดติดตามเป็นกำลังใจผมพิการไม่ได้ยินครับขอบคุณครับ คลิปนี้ข่าวกีฬาเดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับ วิเคราะห์เวียดนามหรือเกาหลีไทยมีโอกาสไปเล่นใน VNL มากกว่ากันในอนาคตนะครับเวียดนามโอกาสมากกว่ามีลูก สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อาจจะได้เข้าไปเล่น VNL แต่ต้องเด็ดเก็บปลายนิ้วปลายร้อยและเก็บเกาหลีให้ได้ทุกครั้งที่แข่ง เวียดนามมีรายการเก็บคะแนนที่จะต้องอยู่ในปีนี้คือสองรายการนะครับ หนึ่ง ซีวีลีกสนามหนึ่งและสนามสอง สอง ชิงแชมป์โลก สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สาม เอ วี ซี Nation Challenger Cup สี่ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถ้าเก็บได้อีกสักหกสิบคะแนนรายการพวกนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีสิทธิ์ไป VNL สูงมากแต่ถ้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อย่างคะแนนแล้วไม่ได้ก็น่าจะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อันนี้แอมว่ามีสิทธิ์สูงเพราะรายการเก็บคะแนน ปาจิวปาลอยเราเลยนะ แต่พยายามชนะทุกทีมและแพ้ให้ แค่ไทยจีนญี่ปุ่นก็คะแนนก็จะลดไม่มากก็จะภูมิใจ วิเคราะห์เกาหลีใต้คือลิดีมาก เพราะคะแนนอันดับโลก เพราะไปไกลเกิน แฮมว่าคงใช้เวลาอีก สามถึงสี่ ปีถึงจะมีโอกาสได้กลับมา VNL นอกจาก เอฟ ไอ เอ็ม วี จะหาใหม่มาเพิ่มทีมแต่ก็ยังคิดว่าเวียดนามจะได้ไปก่อนอยู่ดี คลิปนี้จบมาแล้วครับฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาแบบนี้นะครับอย่าลืมกดจับใจกดแชร์คลิปกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมครับพิการหูไม่ได้ยินขอบคุณครับไว้พบกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ